สวัสดีครับวันนี้ช่างรามอู่หนูการเซอร์วิสครับวันนี้ จะมา ดูวิธีใช้เบื้องต้นนะครับของอ่า ANCEL FX สองพัน ครับ วันนี้อยู่กับ Honda Jazz ปี สองพันห้า ไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ โอเคเราวันนี้เราจะมาดูในระบบเป็น อี โอ บี ดี นะครับ ก็คือสแกนอัตโนมัติมันย้อนแสงนิดนึงอ่ะโอเคครับ ก็ เรากดปุ่มนี้เข้าไปครับปึ๊บ มันก็กำลัง ค้นหาโปรโตคอลครับ ของ Honda น่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าหนึ่งสี่หนึ่งครับถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เก้าหนึ่งสี่หนึ่งด้วยแล้วก็มันจะฟ้อง อ่าตัวนี้ เอ็ม ไอ แอล Start ก็คือสถานะไฟเครื่องยนต์ครับ มันขึ้น on ครับเราไปดูที่หน้าปัด เห็นไหมครับนี่ครับ ก็คือไฟเครื่องยนต์ติด เพราะว่ามีบางคันเขา ต่อไฟเครื่องยนต์ใส่สวิตช์ตัวนั้นตัวนี้มาครับเพราะว่าแก้ปัญหา ไฟโชว์นะครับ บางทีที่หน้าปัดมันอาจจะหลอกนะแต่ตัวนี้ไม่หลอกครับมันขึ้นไฟ status on ครับ แล้วก็ตัวลงมาก็คืออ่า ดี ที ซี in the อี ซี ยู ครับก็คืออ่า โค้ดครับที่มันค้างอยู่ในกล่องครับ โอเคครับ แล้วมันก็จะบอก ค่าที่มัน support นะครับตัวนี้ก็คือ data stream support ก็คือ สิบแปด data นะครับ แล้วก็คือระบบ ระบบจุดระเบิดครับตัวนี้เป็นหัวเทียนครับ spark อ่าโอเคแล้วก็กดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ Diagnostic Menu ก็คือตัวแรกครับ มันจะมีนะครับอ่า cursor back cursor ครับนี่ครับมันจะเลื่อนเลื่อนได้ เลื่อนขึ้นบนซ้ายขวาได้ครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้เป็นอ่านโค้ดครับแล้วก็ตัวนี้ลบโค้ด read แปลว่าอ่านโค้ดแล้วก็ erase ลบโค้ด I am resident โอเค ตัวนี้เป็น น่าจะ create monitor อ่า ตัวนี้เป็น data stream มันฟ้องว่ามัน support อยู่ สิบแปด data แล้วก็อ่ะดูก่อนครับ view on time นี่ครับ แต่ตัวนี้มันอ่านได้แค่ สิบหกนะครับ โอเค เราไปดูอ่ะ ตัวหลักๆก่อนนะก็คือไฟโชว์แล้วก็เราจะไป read code ดูก่อนครับว่ามันไฟโชว์ตัวอะไร โอเค มันฟ้องว่า ศูนย์หนึ่งสามสอง ก็คือ โอ ทู sensor Circuit High Volt Bank หนึ่ง ก็คือ Sensor Oxygen Sensor ค่ามันสูงครับ ก็คือเราจะไปดูที่อ่ะ Bank หนึ่ง Sensor หนึ่งครับ โอเค เราจะ ไปเปรียบเทียบกับ Bank สอง Sensor หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดู โอ ทู Sensor Test Bank หนึ่ง Sensor หนึ่ง โอเค ตัวนี้ไม่ support เครื่องตัวนี้ไม่ support เราก็จะไปดูใน Data Stream ดูครับ เข้าไป Data Stream ตัวแรก View on Time ก็คือ มันจะดึงขึ้นมาทั้งหมดครับ Data ทั้งหมด แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ Select Time ก็คือเลือก เลือกเฉพาะ Data ที่ต้องการจะดูนะ ตัวนี้ View Graphic ก็คือเป็นตารางครับ มันจะแสดงเป็นตาราง View Select Time ครับ มันกำลังโหลด Data ก็คืออ่าเราจะ มันฟ้องโค้ด Oxygen Sensor Sensor หนึ่ง Bank หนึ่ง แล้วก็ไปดูครับ ที่ Oxygen Sensor ดูไหม Honda ตัวนี้มันจะ support ไหม Oxygen Sensor Bank หนึ่ง Sensor หนึ่ง แล้วก็กดโอเคปุ๊บ มันจะกด V ไว้ครับ แล้วก็ Oxygen Sensor Bank หนึ่ง Sensor สอง นี่ โอเค หมดแล้วครับ มันรองรับได้แค่สิบหกแล้วก็กดกลับปุ๊บ ค่ามันจะขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้มันบอกว่า โค้ดที่มันฟ้องก็คือ Bank หนึ่งเซนเซอร์หนึ่ง High Volt ครับ ก็คือ แรงดันที่ย้อนกลับเซนเซอร์ไปหากล่องครับ มันได้ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า โวลต์ครับ ก็คือมันไม่สัมพันธ์กันกับตัวนี้ครับ Bank หนึ่งเซนเซอร์สองก็คือ Bank หนึ่งจะเป็นเซนเซอร์ แล้วก็ Bank สองจะเป็นฮีเตอร์ของออกซิเจนเซนเซอร์ครับ นี่ครับ ก็คือ ค่ามันสูงมันจะมี อาการเสียอยู่ สองสาม อย่างก็คืออย่างแรกก็คือน้ำเข้า เวลาฝนตกลุยน้ำมา ถ้าค่ามันสูงอย่างนี้ก็ส่วนมากจะเป็นน้ำเข้านะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพัก เซ็นเซอร์มันแห้งมันก็จะหายครับ ไฟก็จะหายโชว์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เซ็นเซอร์มันช็อตนะครับ หรือไม่ก็หัวเซ็นเซอร์ สกปรกนะครับ รถบางทีอาจจะเป็น ซีลขาวาล์วรั่วนะครับ แล้วก็ทำให้เขม่าไปเกาะหัวออกซิเจนเซนเซอร์ก็ ค่ามันจะเพี้ยนกันครับ ก็คือ ค่า เซนเซอร์หนึ่งกับเซนเซอร์สอง มันต้องได้ค่าใกล้เคียงกันครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า อย่างนี้ครับ ตัวที่เซนเซอร์หนึ่งก็อาจจะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้าแปดห้า เก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งจุด ถ้าเลยหนึ่งจุดขึ้นมาไฟมันจะโชว์ครับ มันจะฟ้อง ว่าค่ามันไฮโวลต์ครับ เราต้องไปแก้จุดนี้ โอเคครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีลบโค้ด อ่ะ เดี๋ยวลืมดูวิธีอ่านโค้ดก่อนครับ ก็ read code ปึ๊บ แล้วมันก็จะโหลด ดี ที ซี ก็คือ มันมีอยู่โค้ดเดียวครับ นี่ครับ โอ ทู sensor circuit high volt bank หนึ่ง ก็มันฟ้องว่า oxygen sensor bank หนึ่ง มีแรงดันไฟสูงครับ ก็คือค่าเซ็นเซอร์มันผิดปกติแล้ว อ่า เรามาดูวิธีลบโค้ด พอเรารู้ว่ามันมีโค้ดนี้ เราแก้ปัญหาแล้ว โอเค แก้ปัญหาแล้ว แล้วก็ลบโค้ด นี่ครับ กด erase code แล้วก็มันจะถามว่า clear reset emission นะครับ มันจะถามว่าเราจะเคลียร์โค้ดไหม แล้วก็กดโอเคครับ มันก็บอกว่า please turn on right engine off please OK key มันบอกว่าเราเปิดสวิตช์ เราเปิดสวิตช์ไว้แล้วก็ ห้ามสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ ถ้าทำตามนี้แล้วก็โอเคครับ คือบางรุ่นมันต้องดับเครื่องก่อนครับ Honda มันถึงจะลบได้ แต่บางรุ่นมันก็ไม่ต้องดับเครื่อง มันก็ลบได้ครับ โอเค เราลบแล้ว กดสองครั้ง แล้วก็ เอาออกมาดูใหม่ครับ โอเค เริ่มใหม่ พอเราลบเสร็จครับ ไฟเครื่องมันก็จะหายครับ อ่าโอเคไฟเครื่องหายแล้วเรามาดูที่ตัวนี้ครับ พอเครื่องสแกนมันอ่านเสร็จปุ๊บ มันจะไม่มีโค้ดแล้วก็มันจะฟ้อง status ของไฟเครื่องก็คือ off ก็คือไฟเครื่องไม่โชว์ บางโค้ด ไฟเครื่องไม่โชว์ แต่มันมีโค้ดค้าง เราต้องดูที่สองตัวนะครับ ในการเช็คปัญหา อ่าโอเคเราก็กดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วก็มา read code ดูครับ เมื่อกี้เราลบออกซิเจนเซนเซอร์ไปอยากรู้ว่า มันจะหายหรือไม่หายเรามาดูครับ เพราะว่ามันฟ้องว่า ออกซิเจนเซนเซอร์เซนเซอร์หนึ่ง blank หนึ่ง high volt โอเคเราก็ มาดู Data Stream ครับ ถ้าจะ View All Time ก็คือมันจะขึ้นมาทุก Data บางทีมันจะไม่เรียง อ่ะ ตอนนั้นเราดู Select Time ไปแล้ววันนี้เรามาดู View Graphic Time โอเคกดเข้าไปครับ ปึ๊บก็เหมือนกันกับอ่า View Select ครับก็คือเรามาดูอ่าเซนเซอร์หนึ่ง blank หนึ่ง เมื่อแต่ก่อนมันได้อ่า หนึ่งจุดสองใช่ไหมครับ เนี่ยออกซิเจนเซนเซอร์ output blank หนึ่ง บี หนึ่ง เอส หนึ่งก็คือ blank หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งโอเคเรากด ปุ่มนี้ครับ โอเคมันจะขึ้นเป็น V แล้วครับก็คือเราเลือกแล้ว แล้วก็เราไปดู blank หนึ่งเซนเซอร์สอง โอเคเลื่อนลงมาครับ นี่ blank หนึ่งเซนเซอร์สองเราก็กดปุ๊บพอมันขึ้นตัว V เราเลือกไปแล้วสองตัวเรากด นี่ครับ return แล้วมันก็จะโหลด Data มาให้ โอเค เมื่อกี้ หนึ่งจุดสอง มันฟ้องว่า นี่ครับก็คือมันจะมีสีบอกก็คือสี สีส้ม โอ ทู เอส หนึ่ง ครับ มันจะฟ้องว่าเป็น เอส หนึ่งสอง เอส หนึ่งหนึ่ง ก็คือ blank หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งแล้วก็ blank หนึ่งเซนเซอร์สอง มันฟ้องโค้ด blank หนึ่งเซนเซอร์หนึ่ง high volt เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า ก็คือมันยัง high volt อยู่ก็ ก็คือถ้าแรงดันมันสูงอยู่ เราไปดูที่หน้าปัดครับ นี่ครับ ต่อให้เราลบแล้วถ้าแรงดันมันยังมีปัญหาอยู่ไฟมันก็โชว์ครับ ก็คือค่าแรงดัน blank หนึ่งเซนเซอร์หนึ่ง มันยังสูงมันยังสูงอยู่ครับ เราต้องไปแก้ที่หัวเซนเซอร์อาจจะ ถอดออกมาล้าง ทำความสะอาดดูครับ ถ้าไม่หายจริงๆเราก็ต้อง ต้องเปลี่ยนหัวเซนเซอร์นะครับ อ่านี่ครับ เวลาเราเร่งเครื่องแล้วก็ ค่าออกซิเจนเซนเซอร์มันก็จะเปลี่ยนไป ตามที่ มันจับได้นะ แต่ แบงค์หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งไม่ ค่ามันไม่พิษไม่อะไรนะก็คืออาจจะน้ำเข้าหรือไม่ก็ เกิดการลัดวงจรข้างในนะครับ โอเค ก็ Honda บางตัว เวลาเราติดเครื่องนะครับ มันจะ ลบไฟเครื่องออกไม่ได้ครับบางตัวมันต้องดับเครื่องก่อนครับ ก็ต้องเช็คดูเพราะว่าบางที ทำไมเราลบไปแล้ว มันไม่ดับมันมีสองวิธีก็คือมันมีอยู่สองอย่างก็คือ ลบที่ลบไม่ดับ เพราะว่าปัญหามันยังมีอยู่ ที่สองก็คือ บางรุ่นมันต้องดับเครื่อง แล้วก็เปิดสวิตช์ออนก่อน มันถึงจะลบโค้ดออกไปได้ ก็คืออ่าเป็นเครื่องตัวนี้ก็คือมันลบออกไปได้ครับ ก็คือไม่ต้องดับเครื่อง แต่ถ้าจะ ให้สมบูรณ์ที่สุดก็คือต้องดับเครื่องก่อนครับ เพราะว่าบางรุ่น มันเวลาเราลบไปแล้วเครื่องมันจะรีกล่องมันจะรีเซ็ตแล้วก็มันจะสะดุดครับตัวนี้มันก็ ลบได้เลยครับแต่ก็ไม่แนะนำครับ ถ้าจะให้ดีต้อง ดับเครื่องก่อนครับ โอเคครับลบได้ ถึงเราลบได้ครับ บางคนก็เคยเอารถไปซ่อมแล้วก็ว่า ทำไมให้ช่างลบแล้วไฟมันยังโชว์ก็คืออ่ะ Data Stream นะครับ ก็คือมันฟ้องเพราะรถมีปัญหา แต่เราลบออกได้ ถ้ากล่องมันตรวจ เจอปัญหาตัวนี้ยังไม่ได้แก้ไขก็คือค่ามันยังมีปัญหาอยู่ยังไงมันก็โชว์ครับ เราไปดูวิวมันโอนไทม์ครับแบงค์หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งที่มันมีปัญหาตอนนี้โอเค เราไปหาดูครับ แบงค์หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งมันก็ยัง หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า สักพัก มันก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนเดิม นี่นะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะมา สาธิตการดูของรถแต่ละรุ่นครับเครื่อง ANCEL ครับก็คือก็ถือว่าคุ้มนะครับเครื่องตัวนี้ ไว้ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ